จังจำได้ด้วย
อะไรนะจำได้นะพี่ผมนี่อ่า
Sorry, sorry, sorry.
อ๋ออ๋อ
Okay.
สิบสี่สินค้าเลยวันนี้ที่ที่เรามามาแนะนำกันนะครับผม เบคขอเพลงคอหน่อยเด็ เงียบกริบเลยอ่ะ
ชาลี
อย่า
바셀린 립 밤.
From my mouth เลย อันนี้คือดีมาก ตัวนี้คือเป็นลิปมันที่ว่าทีมงานเรานะครับ ลองไปทาบอกว่าตอนแรกเมื่อคืนเนี่ยปากยังเป็นขุยอยู่เลยครับ ตอนนี้คืออ้าวทีมงานเรา
อ๋อ
เออไม่ไม่ที่เมื่อวานบอกปากยังเป็นขุยอยู่เลย
อ๋อ
ใช้สีอะไรไป
ตัวนี้เลยค่ะ สีเขียว
อ่า
ใช้แล้วเป็นยังไงน้องอ้อม
ตื่นมาแล้วดูแบบปากอิ่ม แล้วก็แบบขุยมันเริ่มหาย
อ่า ใช่เหรอไปสักปากมาหรือเปล่า
ชุ่มชื้น ไม่จริงๆ
อ่า เอาเป็นว่าลิปลิปมันนี่คือตะกร้าที่เท่าไหร่
ผลลัพธ์ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ปักตะกร้าอยู่นะเดี๋ยวนะปักอยู่ป่ะ
อืมคือผมจะบอกให้ว่าวันวันนี้ตะกร้า
ลิปมันอยู่ตะกร้าที่สิบ
ตะกร้าเราเราเยอะนะครับ ผมตะกร้าที่สิบนะครับ ใครใครที่แบบว่าอยากใช้ลิปมัน ตัวนี้คือดีเลย ตัวนี้มีเปลี่ยนสีนิดๆด้วยนะอืม
เซรั่มลิปนะคะ
ตัวนี้เป็นอะไรนะพี่โอ้โห
เป็นเซรั่มด้วยนะ
ไม่แพงไม่แพง
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะตอนนี้
ซื้อ ซื้อยังไงให้ส่งฟรีได้บ้างอ่ะ
เกินสองร้อย
อันนี้
เออ
ฟรีหมด
เป็น
เกินสองร้อย
อันนี้เป็นลิปมันที่เป็น Deep Moisturizer Repair and Serum นะคะใช้แล้ว อ่ะพูดก่อนก็ได้
ไม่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 อยากรู้ใครเคยใช้บ้างผมจะบอกให้ว่าสิ่งที่ผมใช้
พี่เจพี่เจใช้
แต่ก่อนอะที่ผมใช้ใช้ประจำบ่อยมากเลยคือคือตัวนี้ ตัวนี้ไหนสาวๆบอกหน่อยสาวๆเคยเคยได้ใช้ก็เพราะสาว
หอมหอมหอมมาก
อ่า
ใช้นั่นแหละเออ
อ่ะ
You know?
อืม I don't know I don't know อ่า
เฮ้ย เออ
จริงๆ I like Vaseline. You know, every day me uh, body body Vaseline Vaseline Vaseline.
อืม I know I เห็นอยู่ I เห็นอยู่ปลุก Vaseline นะครับ ซึ่งซึ่งผมจะบอกให้ว่าต้องบอกกันว่าผมขอมาดูก่อนอันนี้พอดีผมใช้บ่อยสุดจริง คือ Vaseline เนี่ยถ้าแต่ก่อนเนี่ยเรา
Miss you too.
เขาถามว่าใครเตะค้างมันไหมครับ
เนี่ยเตะคางแต่หลบได้นะฮะ
Miss you.
แต่นี้โดนผมเล่าประวัติคางผมก่อนแล้วกัน
เอา ขายของก่อน
คือตรงนี้มันแตก เข้าไปถึงเห็นกระดูกเลยแล้วก็อันนี้ก็แตกแล้วก็มันแตกอยู่สามจุดนะครับ
아
เนื่องจากว่าวันนั้นผมจะบอกให้ว่าเบื้องหลัง เอ็ม วี ผมเนี่ยถ้าใครเห็นนะโคตรเถื่อนเลยนะ แต่ว่าผมไม่ได้ลงนะ ผมจะบอกให้ว่า ฉากแรกที่ผมถ่าย
음, 아, I know, I know.
เอ็มวี เลยนะครับ เป็นฉากที่ห้อยบนต้นไม้ และฉากนั้นนะคือฉากแรกเลยก็คือโต้ฟาดครั้งแรกนะครับ ผมหัวแตกก่อนนะครับ แล้วก็ฟาดครั้งที่สองคางแตกนะครับ เลือดเนี่ยอาบหน้าหมดเลยนะครับ แต่ว่าก็คือก็คือถ่ายกันต่อถึงเช้านะ อืม อ่ะยูมีอะไรอยากพูดคุยกับคนดูไหม
근데 이거 연고를 바르라고 했는데도 바르지도 않고 말도 안 들어요.
gamin บอกว่าบอกให้ทายาพี่แน็กก็ไม่ยอมทา
ไม่ทาเขาบอกมาตั้งแต่เดือนมกราแล้ว บอกมาตั้งแต่เดือนมกราให้ทายาแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ทาสักแอะเลย
일월부터 말했는데도 아직 안 발랐대요.
อืม
예.
ชอบชอบตอนนั้นคือคือคือปกติเนี่ยเราเราไม่สาวเป็นห่วงไง พอคางแตกปุ๊บสาวเป็นห่วงชอบเลยก็คือไม่ไม่ทงไม่ทายาไม่อะไรทั้งทั้งสิ้นเลย มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ อ๋อ ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ได้อยู่ อืม ต่อ ก็คือว่ามา วันนี้ผมมาย้ำอีกทีใครที่เคยใช้บอกหน่อยผมชอบตัวนี้ผมชอบตัวนี้
หอมหอมมาก
หอมหอมแล้วก็คือใช้แล้วผมหอมจริงทั้งตัวนี้และตัวครีมนวดน่ะมาตอบมาวันนี้วันนี้สิ่งที่เราจะทำนะครับวันนี้ขออนุญาตเป็นแนวพ่อค้าหน่อยแล้วกันพ่อค้ากับแม่ค้าขายของไลฟ์สดเพราะว่าวันนี้เรามีของมาหลายตะกร้ามากเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ
ใช่หอมติดผมเลย
หลายสินค้าวันนี้ของ Vaseline เพื่อนๆมั่นใจได้แน่นอนนะฮะว่าของเขาใช้แล้วคือปลอดภัยดีหลายๆคนใช้อยู่อืม
음.
ไอ้ผมชอบเพื่อนๆหลังจากนี้ผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้แต่งหน้าแล้วนะผมขอแต่งตัวอย่างเดียวนะครับเพราะว่า น้ำยาปรับผ้านุ่มตัวนี้เลยนะครับ
ฮ่าฮ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มี
ไม่มี
วันนี้เราไม่มีน้ำยาปรับผ้านุ่มนะฮะ อืมแต่เรามีแชมพูที่หอมอร่อย
컨디셔너, 샴푸.
อืมคือใช้แชมพูเสร็จใช้ครีมนวดต่อผมนุ่มเลย
샴 푸, 컨디셔너.
เอาเป็นว่าวันนี้ใครที่อยากซื้อสินค้าตัวไหนชอบตัวไหนก็ลองกดเข้าไปในตะกร้าดูเนาะแล้วก็กดดู
ตะกร้าเราเยอะมาก
트리트 먼트
ตัวนี้ดีนะคือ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 ผมหอมมากๆอ่ะอืม
ตัวแชมพู
แพ็คคู่สุดคุ้มเลยแชมพู
ตัวแชมพูกับ conditioner ตัวนี้เป็นแพ็คคู่หนึ่งแถมหนึ่งนะคะสองร้อยกว่าบาทเอง
ใครเคยใช้บ้างช่วยพิมพ์มาหน่อยว่าว่าว่าหอม
ได้ขวดใหญ่สองร้อยกว่าบาทสองร้อยสิบเก้าบาท ได้ขวดใหญ่สองขวด
เอามีน้ำยาปรับผ้านุ่มอยู่ด้วย
เพื่อนๆบอกว่าหอมมาก
เฮ้ยแป๊บนึงน้ำยาปรับผ้านุ่มอยู่ไหนวะเนี่ยวันนี้ขายยังไม่รู้เลย
ไม่มี
อ่ะเขาบอกตะกร้าสิบห้า
ๆไม่มีไม่มี
อ้าว
เอ้ยมีแต่เก้าสิบห้าจริงเหรอ
อืม
เฮ้ยตะกร้าสิบห้าน้ำยาปรับผ้านุ่มเว้ย
มีคอมฟอร์ตด้วยนะ
헐.
สิบหกเป็นบรีท
เป็นแบรนด์เดียวกัน เป็นแบรนด์ของ Vaseline
อ๋อ
เป็นเจ้าของเป็นในเครือเดียวกันนะ
เขาฝากไว้ฝากไว้
อ่ะแล้วไม่บอกผมว่ามีฝากไว้ด้วยพี่เมื่อกี้ผมบอกก็ต้องบอกเลยเดี๋ยวว่ามีอยู่ผมจะได้ไม่งง
ได้ก็เพื่อนๆไปกดได้
원 샴
อ่าเอาเป็นว่าใครสระผมเสร็จก็
เลยค่ะ
ซักผ้าต่อ
샴푸
อืม
เฮ้ย
점막
หอมมากหอมจริงๆ
이 건 린 스
หอมมาก
อันนี้อันนี้อันนี้ผมไม่ต้องดมผมรู้อยู่แล้วเพราะว่า
컨디 셔너 컨디셔너.
อื
เอ้ยอะไรหอมคะ
잠깐만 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 뺐는 뺐는 투콘 저 설렜 어요 방 금.
มแป๊บหนึ่งจะกมันจะกมัน
설 렜다.
แบบใจเต้นนะ
อ่า ใจเต้นตุบตับตุบตับอืมผม
짤 땐 나 카 어, 어 again again.
อืมหอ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 ม คือคือหอมจริงหอมจริงเออไอ้คือนี่สระใช้ในสระผมด้วยนะอืมคือ
อะไรหอมคะ
음,
คือผม
험.
ผมไม่รู้อันนี้ไม่ต้องยืนยันอันนี้ผมมั่นใจว่าหลายคนเคยใช้ก็เอาเป็นว่าใครใครไอ้ใครแชมพูที่ใช้อยู่แล้วหมดไอ้ตัวเนี้ยที่ใครใช้อยู่แล้วหมดก็ซื้อในไลฟ์นี้ได้เลย
ปกติสามปกติสามร้อยเก้าสิบแปดลดเหลือสองร้อยสิบเก้าบาทได้สองขวด
กดสั่งได้เลย อืมวันนี้คือไม่ต้องไม่ต้องออกไปซื้อที่ห้างซื้อกดซื้อที่นี่ได้เลยสำหรับใครที่แชมพูหมดพอดีมาต่อมาเป็นตัวนี้ตัวนี้นี่ผมต้องให้คุณเจบอกเลย ดีอย่างไรบ้าง
린스도 물 타입 아니고 막 그 약간 싼 그 그런 거 아니고 진짜 진 득하 고 좋습니 다.
อ่า บอก เขายังสนุกกับการขาย conditioner อยู่เลยนะ
ตัว conditioner นะคะครีมนวดเนี่ยก็เนื้อเข้มข้นมากนะคะ ไม่ได้แบบเหลวเปลวอะไรเลย เข้มข้น
เหลวเป๋ว
เปลวเปลว
มาก
หอม
험.
หอม หอมอยู่แล้ว อันนี้คือคือมั่นใจในเรื่องความหอมเลยไม่ต้องห่วงเลย ขายไม่ถูกเลยวันนี้แม่งเยอะจริงอืม
เพื่อนๆไปกด น้องๆไปกดคูปองด้วย นะ
You know,
I don't know
body serum, body lotion,
ใช
อ่า
่
body serum and body lotion.
อืม
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ขายดีมากแล้วก็ใช้ดีมากไม่เหนียวเหนอะหนะ
ใครเคยใช้บ้างผมผมขอเพราะว่าผมยกอะไรมาเผื่อมีสาวๆที่เคยแบบว่า เคยใช้เคยอะไร
เมื่อคืนไปใช้ยัง
นี่นี่อันนี้หอมหอม
ใช่แล้ว
สูตรเข้มข้น
เป็น
คือเอาเป็นว่าวันนี้ใครเคยใช้อะไรประจำอยู่ที่วันนี้เรามีสินค้าให้ดูแล้วแล้วมันดันหมดพอดี ดันหมดพอดีหรือเพื่อนๆเนี่ยอยากเอาไปซื้อไปตุนไว้ใช้อยู่แล้วก็กดที่ตะกร้ากันได้นะครับผม ไม่แจ้งไม่แจ้งไม่ต้องตกใจนะครับผมไม่แจ้งตอนนี้นะครับ TikTok อาจจะไม่ได้แจ้งนะครับ
อันนี้หลายคนจะคุ้นเคยดีเป็น hand cream นะคะ ใครที่แบบ
อืม
ใช้งานมือบ่อยๆ มือหยาบมืออะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ย
มือหยาบก็ต้องเอามือพี่ปู
ล่า
คือ
พี่ปุยไหน ไม่รู้
hand cream ตัวนี้ใครที่ว่าแบบว่ารู้สึกว่า
มือใช
พกพกพาได้ ติดกระเป๋าผู้หญิงคนไหนที่
่
ที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยอยากมือนุ่มลื่นคือเราทาทุกวันนะยังไงก็ดีกว่าไม่ทาอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ยิ่งถ้ามือแตกร้าว
หลังมือสวยด้วยนะคะ
กร้าน อืมแล้วก็ทาได้เลย มันก็จะดูเนียนขึ้นแล้วก็หอมด้วยนะฮะ อืม
ตะกร้าไหน
hand cream ตัวนี้ใครเคยใช้อยู่บ้างถามแม่งทุกตัวเนี่ยก็คือว่าใครเคยใช้ก็กดได้ใครกำลังหมด
อ่าตอนนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทนะคะ
ย้ำหน่อยคือคือผมไม่รู้จะอะไร
ของพี่เปิ้ลได้ร้อยยี่สิบแปดบาทเอง hand cream ตัวเนี้ยของ Vaseline
ผมขอข้ามแป๊บนึงพี่คือคือด้วยเออของของ
ของอ้อมได้เจ็ดสิบแปด
ฮะ
กูได้เหมือน
โอ้ย
ทำไมอ้อมได้เจ็ดสิบ
กันอ่า
เฮ้ยของอ้อมขิงอะอ้อม
แปดอ่ะ
อ่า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 เออ
ได้เจ็ดสิบแปดค่ะ
จริงเหรอ
ทีมงาน เออ
นี่เลยค่ะ
รีบกดนะ flash sale แล้วทุกคน
มันแล้วแต่ตะกร้า
รีบกดเลยค่ะ
ใช่ใช่
ใครเนาะคูปองเนาะ
ทีมงานซื้อกันเอง ทีมงานซื้อกันเองแล้วอ่ะตอนนี้
เฮ้ยของอ้อมเจ็ดสิบแปดจริงด้วยอ่ะ
ขอขอบอกก่อน เจ๊ฟังผมก่อน โอ้โห
กำลังตกใจราคา
รีบกดละค่ะ
ดูนี่
รีบกดอยู่มันถูกมันถูก
คือ
เจ๊ก็อยากได้บ้างอ่ะ
คือผมจะบอกให้ว่าไอ้ตัวเนี้ยผมจะบอกว่าในครอบครัวมันผมมีคนใช้จริงๆคือเราจะเห็นมันตั้งอยู่ทั่วๆบ้านอ่ะซึ่งซึ่งบางคนก็จะพกใส่กระเป๋าแล้วก็แบบเอามาใช้
อืม
ผมไม่ต้องมองอะไรผมกล้ายืนยันว่ามีคนใช้จริงและเพื่อนๆลองบอกดูว่าใช้แล้วมันช่วยจริงๆไหมมันดีใน
ว่า จริง อันนี้ขนาดพกพาด้วยนะ
hand cream อ่ะ ใครมือด้านมืออะไรลองบอกมาว่าคุณคุณใช้จริงอันนี้ไม่ได้ผู้หญิงใช้ได้อย่างเดียวผู้ชายก็ใช้ได้ด้วยนะครับ
ใช้ได้หมดค่ะ
ดีจริงเนี่ยใช้แล้วใช้อยู่ดี อ่า คือจะบอกให้ว่ามันมันมันใช้ได้ใช้ง่ายแล้วดีแล้วก็หอมด้วย อืม
พกพาสะดวกด้วย
แหม นี่ถ้าเขาอยู่นี่ผมจับคามือไปแล้วเนี่ย อืม
มันได้สองขวดใช่ไหม
หืม
ใช่ไหมจะได้บอกเพื่อนๆเขามันได้สองขวดใช่ไหม
ตะกร้าที่เท่าไหร่อันนี้
ขวดเดียวนะเจ๊
หรอขวด
ขวด
ดู
เดียวใช่ไหม
เดียวค่ะ
ดูรูปเอา
ตะกร้าที่ ตะกร้าที่แปดค่ะ
ตะกร้าที่แปดที่บ้านใช้อยู่ใช้ดีจริง ขอบพระคุณทุกคนที่เคยใช้สินค้าวันนี้คือ คือสบายใจได้
ดูดิมันได้สองขวดปะ
สิบสี
พี่เบล่พี่เบลได้สองขวดปะตะกร้าแปด
สินค้าขออนุญาตฝึกเป็นพ่อค้าหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเป็นพ่อค้าประจำแล้ว เราจะมีช่วง
ได้สองขวดปะ
ช่วงทำงาน เป็นพ่อคงพ่อค้าแล้วก็มีช่วงที่ว่าคุยพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆวันนี้ก็มีความสุข
ให้หน่อย
ช่วงพูดคุย
มากเลยนะ วันนี้เอาเอาเป็นว่าใครใครกำลังลิปมันขาดอยู่ของขาดก็ก็ซื้อไปเติมได้นะลิปมัน
สองใช่ไหม
นี่เน้นบำรุงริมริมฝีปากนะคะ มีเซรั่มในตัวด้วย
คือคือมีหลายสีด้วย
ใช่ค่ะ
น้องแนทขอแทรกแป๊บหนึ่งอันเนี้ยร้อยกว่าบาทได้สองขวดนะ
ได้
โอ้ยรีบกด้เลย
โอ
รีบกดเลย
ยเอ้ย
อันเนี้ย
ปกปกติเท่าไหร่
ปกติเอ่อ
ปก ปกปิ
ร้อยสามสิบแปดบาท
ปกติร้อยสามสิบแปดบาท
แต่ของ
แต่วันนี้คือ
ของพี่เปิ้ลมันขึ้นร้อยยี่สิบแปดบาทได้สองขวด
อ่ะใครใครได้ราคาถูกๆบอกกันบ้างผมบอก
อ่า
นี่ดูน้องอ้ำน้องอ้ำมาขิงได้
ให้ว่า
เอามาน้องว่ามาขิง
เท่าไหร่เจ็ดสิบแปดบาท
แปดบาท
ได้เจ็ดสิบแปดบาททุกคน
เก็บคูปองเก่งมาก
ถูกกว่าไปซื้อเองในบางวัน
ถูกกว่าเยอะเลย
ใครได้ถูกกว่ายังไงก็บอกหน่อยนะผมถูกเกินไม่ถูกเกินหรอกก็อ่าได้เจ็ดสิบแปดบาทคุ้มเอาเป็นว่าเป็นสินค้าที่หลายคนรู้จักกันอยู่แล้วและใครลองกดที่ตะกร้าไหนดูนะครับใครได้แบบไหนก็ก็ดีเลยอืมนี่เลยนะฮะมือด้านๆนี่ทาเนี่ยสวยกันเลย ได้สิบแปดบาทนี่กวนหรือจริงเนี่ย
จริงจริงจริง
อ่า
เจ็ดสิบแปดบาทน้อง
อุ๊ยทำไมนุ่มจังเลยอ่ะ
อร่อยนุ่มไหมพี่เปิ้ลนุ่มไหม
เออ ถูกถูกเอาเป็นว่า สาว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 ๆในในไลฟ์นี้นะครับใครที่ดูอยู่ก็คือว่า เอากดซื้อได้เลยถูก
บางคนยังไม่เคยใช้คูปองเลยก็จะได้ราคาแบบน้องอ้อมนะคะเจ็ดสิบแปดบาท
แม่งเอ้ยไม่อยากสารภาพเลยอธิบายดิมันคืออะไรบ้างวะพี่เนี่ย
ตัวนี้คือ
body serum
body serum นะคะ
body serum
มีสามสูตร
แป๊บนึงขายเถอะว่าวันนี้ขอถามจากเพื่อนๆดีกว่าขายแม่งเนี่ยแหละลูกค้าว่าไม่เป็นไรเฮ้ย ใครเคยใช้บ้างวะ ใครเคยใช้บ้างวะ
มันใช้ทาแขนทาตัวนะคะ มีสามสูตร
เป็นสูตรกูต้า
หอม อันนี้สูตรกูต้า
เฮ้ยใครเคยใช้บ้างบอกผมหน่อย เอาวันนี้นะมีนี่มาขายนะหนึ่งครับกดที่ตะกร้าซื้อเลยนะครับผมแล้วก็มีนี่มาขายอันหนึ่งนะครับอันนี้หลายคนรู้จักอยู่แล้วผมเห็นตั้งแต่เด็กๆหลายคนเห็นอันนี้อยู่แล้วหลายคนเห็นนะเพราะว่าหาซื้อง่าย
เพื่อนๆกดที่ตะกร้าเลยนะคะ
กดซื้อได้เลยอ่าทาทา
ดูในตะกร้าเลยนะคะ เขาหยิบตัวไหนมาก็กดในตะกร้าไปเลยนะคะ
อ่า แล้วก็มีตะกร้านี่นะครับผม
พี่เปิ้ลขายไม่ทันแล้ว
เอาเป็นว่าใครเห็นใครเห็นทันก็กดตัวนั้นได้แล้วก็ตัวนี้มาอีกทีหนึ่งขายแม่งเลยดียังไงไม่รู้ใครบอกตัวไหนดียังไงอธิบายให้ผมฟังด้วยเอาช่วยกันซื้อช่วยกันขายเออ
เออ
ฟังใช้ตัวนี้อยู่
อ่ะต่อ
ฟังใช้ตัวนี้
อ่ะฟังตัวนี้ต่อตัวนี้กูยกไปแล้วออกไปก่อนอ่า
แน็กสองวิ แน็กสองวิ
อ่า
อ้าว แน็กสองวิ
อ่าทาเข้าไปตัวนี้ทาเข้าไป ทาไม่ตายไปเลยหยอกหยอกหยอกต่ออ่ะอันนี้ต่ออันนี้ดีดี
ถ้าไม่ขายไม่ทันแล้ว
ดี มาต่อไปนี้เป็นอันนี้ที่ใครก็เคยใช้อยู่แล้วฟางเคยใช้ยี่ห้อนี้เปล่าสระผม
ใช้ ฟังชอบมาก
หอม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 อ่ะอันนี้
มันนุ่มผมมีน้ำหนักด้วยนะคะ
อันนี้อะไรวะเนี่ยใครเคยใช้มั้งอธิบายเออ
อารมณ์ทีมงานเหมือนมาซื้อของ
อันเนี้ยสำหรับผม
อ่า
ที่แม็ก
อ่าปลาวันนี้
ไม่ฉันคือรอจ้องอยู่ฉันจะซื้อ
โอ้โห ขายหมดแล้วขอบคุณมาก
ปิดไลฟ์
ต่ออ่า อ่า hand cream hand cream อันนี้หลายคนใช้อยู่แล้วอ่านี่ hand cream อย่าเพิ่งเอาเอา hand cream ก่อน
Hand cream.
อ่า hand cream เอออ่า ทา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 เข้าไปที่มือเออเอออย่าหวานแหววมากอย่าหวานแหววมากเออทาทา อืมต่อ เฮ้ย
Bed.
เออ ขายอะไรไปบ้างวะเนี่ยเมื่อกี้
ขายหมดแล้วเพราะว่าทีมงานลุมซื้อหมดแล้ว
เอาเอาเป็นว่าผม
Sun cream. Big big size sun cream.
เออ
น้องๆซื้อเลยนะคะ ทุกอันทุกตะกร้าราคาโปรมาก
พี่เปิ้ล เขาถามใครน้องพี่ เออ
นี่ไงน้องพี่
อ๋อโอเค ก็คือว่าวันวันนี้ผมผมมาพูดอีกทีขอเปิดฝึกพูดภาษาไทยนิดนึงอ่ะเผื่อต้องอยู่ไทยนานๆฝึกฝึกพูดภาษาไทยก่อนเฮ้ย you Thai Thailand โอเค
โอ้ยผิวใส
speak ไทย
Okay.
มาก
โอเคมา มีคำอะไรบ้างที่พออยู่สักแป๊บหนึ่งต้องใช้ ห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำอยู่ไหน there?
แด
อ่าเผื่อเวลาคุณไป shopping mall ฮะ and แบบ เอ๊ะห้องน้ำห้องน้ำก็ห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ไหน
อ่าอยู่ตรงนู้น
อ่า thank you.
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าขอบคุณค่ะ
อืม
อืมร้านอาหารไปทางไหน
เอ๊ะ
อืม restaurant restaurant ไปทางไหนแอบ ร้านอาหาร
ร้านอาหาร
อ่ะผมพูดถูกว่าพูดผิดพูด อ่ะอ่ะร้านอาหาร
ร้านอาหาร
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหน
อืม
โอ้ที่ไหน
มาสมมติ you want eat eat food อ่ะ you ก็เฮ้ยร้านอาหาร
Yes. ร้านอาหาร
โอ้โหเขาก็ต่อยคืนพอดีดิ เป็นนักเลงอะไรขนาดนี้ you ก็ใจเย็นร้านอาหาร
ร้านอาหาร
เฮ้ยเข้าใจด้วย
อืม
ร้านอาหารอยู่ที่ไหน
อยู่ไหนคะ
ร้านอาหารอยู่ที่ไหนนะคะอยู่ที่ไหนนะคะ
อยากกินอะไรอ่ะข้าวมันไก่อ่ะ
아, 그 혹시 레스토랑 어디 아 레스토랑 어디냐고?
อ่า
아, where is restaurant?
อืมอ้ำอ้าวผมไม่รู้คุณต้องพูดไทยเด่น no where is restaurant
오케이.
อืม ร้านอาหารอยู่ที่ไหน
ร้านอาหารอยู่ที่ไหน
ไม่ผมถามคุณร้านอาหารอยู่ที่ไหน
ชาลีก็물어봤대.
เออ
아, I don't know. This is 쿠본.
อ่าอ่ะต่อ ร้านอาหารอยู่ที่ไหนเสร็จโหใครมันกองอะไร เละเทะไปหมดเลย อ่า
คุณนั่นแหละ
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
อืมพี่เปิ้ล
ก็คุณนั่นแหละ
ไม่แล้วเขารู้หมดเลยนะว่าสคริปต์แบบใหญ่มาก
อืม
ฉันจ้าฉัน
แชมพูครีมนวดสำหรับผมทำสี อันนี้ขออธิบายก่อนคือผมคนเราเนี่ยถ้าใครที่ทำสีเนี่ยถ้าใช้แชมพูปกติหรือว่าปกติอ่ะคือใช้แชมพูปกติทั่วไปบางทีมันทำให้สีเนี่ยหลุดเร็วมาก
อือหือ ถูกต้องค่ะ
ถูกต้อง
สีหลุดเร็วมากมันเท่าไหร่อาจจะทำให้แบบไม่ได้บำรุงที่มันแบบดีมาก
ถูกต้องค่ะ
มาไหนแชมพูเอ้ยไหนแชมพูที่สำหรับผมบ้างมีกี่แบบ นี่เหรอทั้งหมดนี่เลย
นี่ ใช่อ่าสีขาวเป็น conditioner ค่ะสีดำเป็นแชมพู
ผมชอบ ผมชอบเพราะว่าตอนนี้ผมจะเป็นพ่อค้าแล้วของที่ผมต้องรับมาต้องมีผมถามหน่อยใครเคยใช้บ้าง
อันนี้หน่อยสองขวดสอง
ใครเคยใช้บ้างครับผม พี่แซมไม่เอาไม่ได้ถามพี่แซมโอ้โหพี่แซมใช้กี่ขวดเนี่ยผมอ่ะ
โอ้โห ไม่ถามก่อนพี่แซมสระผมหรือเปล่า
โอ้โห เออไม่ได้ถามหรอกใครเคยใช้
อันนี้หน่อย
ใช้และดีไม่ดีบอกตรงๆ
ใครก็ใช้
ตรงนี้เลย ผมอยากรู้จริงๆ
ข้างหลังอันหนึ่งข้างหน้า
เอาไปแพ็ค แต่สี
달아달라고.
ไม่ไม่เคย
เขาบอกว่าใช้ดีมากเลยค่ะ
ไม่แต่ฟังใช้ยี่ห้อนี้อยู่แล้วเหมือนกันที่สระผมอ่ะเพราะว่าผมมันนุ่มแล้วมีมีน้ำหนัก
เฮ้ยแต่ผมมันดูดีจริงนะฟังอืม
ใช่ผมฟังดูดี
มาเขาบอกว่าเคยใช้ดีมากเอาเป็นว่า
อย่าไปชมฟางมันมาก
เออ
สิน
ตกลงตก
อยู่อยู่ใส่เลยสินค้าวันนี้
สินค้าวันนี้
ใครที่เคยใช้อยู่แล้ว
ไทยคิดเธอใช้อยู่แล้ว
ซื้อเลย
ซื้อเลย
เป็นสินค้าที่หลายคนมั่นใจได้อยู่แล้วนะครับ ใครเคยใช้อยู่แล้วนะ แล้วหมดพอดีวันนี้คุณซื้อได้เลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ซื้อได้เลยนะครับ
น้องแน็กอันนี้โปรโมชั่นเฉพาะไลฟ์
โอ้โหพี่ เรียกให้เหมือนตอนไม่ได้ทำงานเลย
หนึ่ง หนึ่งได้สอง
หนึ่งแถมหนึ่งเอาหนึ่งได้หนึ่งโอเคหนึ่งได้สอง
หนึ่งได้สอง
หนึ่งได้สองเป็นยังไง
아,
ก็หมายถึงว่า
หนึ่ง ได้ หนึ่ง
ซื้อ
one plus
รวมกันเป็นสอง
หนึ่งใช
one.
่
아, one plus one.
นี่ดูราคาก่อน
How much?
ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
Oh my
หาที่ไหนอากาศจะหาได้บ้างแหละ แต่ว่าณไลฟ์นี้คือถูกมากร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทถูกไหมเพื่อนๆลองบอกมาเลยว่าถูกจริงคือคือคุ้มค่ากว่า ถ้าสมมุติไปซื้อขวดหนึ่งเท่าไหร่
crazy.
ขวด หนึ่ง
I love
สี่
ขวด
Vaseline.
ร้อยห้า
หนึ่งมันก็ต้องเป็นร้อยอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้
จริงไหมเนี่ย
สองขวดสี่ร้อยห้าสิบสองขวดสี่ร้อยห้าสิบ
สอง
ตกขวดละสองร้อยกว่าบาท
ปกติ ปกติเนี่ยสองขวดเนี่ยสี่ร้อยกว่าบาท วันนี้
ตกขวดละเก้าสิบ
ตกขวดละเก้าสิบบาท ของแท้ของดีไม่ต้องคิดเยอะกดซื้อเลยนะครับผม
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
แม้อันนี้ดีผมใช้ประจำ
เฉพาะในไลฟ์แน็กกับgaminเท่านั้นนะคะ เป็นเอ่อ ยู วี Extra Brightening Gluta Glow Lotion
그리고 한,
สามร้อย มิลลิลิตรคูณสองขวด
한국 에서 도 you know, you know,
เธอจ๋าแล้วถ้าเธอกดโค้ดส่วนลด TikTok อ่ะเมื่อกี้ได้ไปประมาณแบบร้อยสามสิบกว่านิดนิดเองอ่ะสามสิบเก้าบาทร้อยสามสิบเก้าบาทเลิศมาก
찰 리 하, 한국에서 도 저 Vaseline 진 짜 많 이 유 명 하거든 요. 그래 서 거의 만 능이라고 생각하시면 돼요, Vaseline은.
ที่เกาหลีเองก็มี Vaseline แล้วก็ดังมากๆนะคะ ผลิตภัณฑ์เขาดีมากจริงๆใช้ได้
ใช่
แบบอเนกประสงค์ค่ะ ได้ครบทุกครบจบหมดเลย
คือคือไม่ต้องบอกเกาหลีหรอกหลาย ๆ ที่เลย ผมจะบอกให้ว่า Vaseline เนี่ยเป็นสินค้าที่พวกคุณน่ะมั่นใจได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วก็คือหลายคนเนี่ยใช้กันอยู่แล้ว เห็นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะเออเห็นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว เรามั่นใจได้เลยในสินค้าของเขาปลอดภัยแน่นอน ลิปมงลิปมันอะไรมี
จริงๆ ใช้ตั้งแต่เด็กยันโต
มากมาย
จริงฉันจะเด็ก
เอออ่ะโอ้โหชุ่มฉ่ำขนาดนี้
เออ
เออ
ลิปมันที่พี่แน็กใช้อยู่นะคะเป็นอันนี้นะสีฟ้า number four นะคะตัวนี้ก็คืออ่าจัดการปัญหาริมฝีปากแห้งกร้านนะตัวนี้สำหรับแบบว่าใครที่ใช่ปากแห้งมากๆอ่ะ
ตัวนี้ร้อยกว่าบาทเองนะน้องน้องน้องฟาง
เธอดื่มน้ำน้อยไง โหเอาจริงๆนะมีนะมี
อ่ะให้ให้สาวๆขายบ้าง
เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ
นี่นะคะมีสี่
เฮ้ยเด็กๆอย่าพูดเสียงดังดิเฮ้ยมีปัญหาเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก็มีเรื่องหรอกเออแม่บุกลูกใครวะเออ
โอเค มีสี่อันแบบนี้นะ
เด็กๆเออแม่ผมเสียงดังได้ไง
สีชมพูสีม่วงสีเขียวสีฟ้านะคะตัวนี้
여기도 그런 말 있어요. 만능? 만능 뭐예요?
โอ้ยหัวโขกหัวโขกตู้เย็น
อุ้ยขอบคุณนะคะใครที่ซื้อจ่ายตังค์แล้วขอบคุณมากเลยนะคะ
All 음, all,
จริงๆจริงๆได้ราคาดีมาก
I all purpose? All purpose. Vaseline is all purpose to call. I love Vaseline 찡찡 찡찡.
จริงๆจริงๆ Vaseline ดีมาก
อ้าว
Yes, in, in, in
เฮ้ย
อืม
Korea, every day, every day
you
ใช
Vaseline.
่
찡찡.
same same same
내 가 피부가 매끄러운 이유는 바세린 때문인 지 찰리는 알고 계시나요?
เฮ้ย you love only Vaseline เหรอ you love me เงียบใจคอไม่ดีเลย
바 세린 없으면 안 돼요.
แบบไม่มี Vaseline ไม่ได้นะคะ ต้องมีค่ะ แล้วก็gaminบอกว่าจริงๆเขาทาทุกวันที่เกาหลีเลยนะคะ ที่ผิวเขาเนียนแบบเนี้ยพอใช้ Vaseline พี่แน็กรู้ไหมคะ
รู้เพราะว่าผมเห็นอยู่ว่าเขาเเขาเขามีพกจริง
알고 있대요.
ๆเออ
My 피
ทำไมมันดูโหดจังว่าพอพอเราต้องจำยี่ห้อสินค้าปุ๊บมันดูเถื่อนขึ้น
찡 찡? 전 진, 찡, 찡 like Vaseline. 첩 첩 첩.
ไหนวัสลินดีมาก
Vaseline finish Vaseline good finish Vaseline good.
เฮ้ยเด็กๆพูดเสียงดังขนาดนี้เข้ามาเลยอ่าอืม
혹시 세트 상품 있나요? 세트?
เดี๋ยวมันเข้ามาจริงอีกเอาเข้ามาดิได้ดิเข้ามาเออ
ใครที่กดตะกร้าอยู่นะคะจ่ายตังค์ด้วยนะ แล้วก็เพื่อนๆลองกดเข้าไปดูตะกร้าได้นะ วันนี้แบบว่ามีสินค้าเยอะมาก
เออ
Hello.
เลย
เอออ่ะ
สวัสดีครับทุกคน
เออ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
โอ้โห
어, 이, 이, 이거 봐요.
อ่ะอ่ะปากซีดขนาด
ขอบคุณ
I can
นี้
มากนะคะ
you?
เออ
Yes.
ให้สอนภาษาอังกฤษหน่อยดิ
อ่า
โอเคได้ได้
อ่ะ
ให้พูดว่า
아토랑 아토 아토랑 찰리 랑
ไม่ต้องซูมไม่ต้องซูมฟังไม่ต้องซูม
똑 같이 생 겨서
อ๋อ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
same face, same face.
เออ
Same page.
Yes, 그래서 뭔가 아토한테 정이 더 많이 가요.
แบบหน้าอาเธอร์กับหน้าพี่แน็กคือเหมือนกันมากจนรู้สึกว่าแบบยิ่งรักยิ่งรักอาเธอร์ค่ะ
โอ้โหไปไปออกไปเลยออกไปเลย
อ๋อ
ออกไปเลยออกไปเลย
เมื่อกี้สีที่อาเชอร์ใช้เป็นสีชมพูนะคะ
ไม่ได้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 
จะมีความอมชมพูนิดหนึ่งนะ
ออกไปเลย อืม
เอาขายเร็ว
Why?
เอา
Why?
shot feel
อ่ะอันนี้สามเม็ดสิบบาท
อันนี้ไม่ได้ขาย
누구 고
ขายทุกอย่าง
누구 고토
ขายทุกอย่าง
찰리. Why hot? Hot? Why?
ฮะโอ้โหก็ I'm I'm fire อ่ะ
You sick? You fire?
no don't
I'm fire.
แอมอันตราย
I'm not fire I'm อันตราย
I'm fire.
อ๋อ
อืม
You underline?
โอ้โหไม่ hot ได้ไงตากแดดทั้งวันแล้วดูไฟคุณดูผมนี่ตากแดดทั้งวันแต่มีความสุขมากเลยนะครับ
ใครที่อยากได้ลิปมาเมื่อกี้นะคะ ตะกร้าสิบนะจ๊ะ กดดูได้เลย มีหลายสีหลายสูตรนะ
ตบมือทำไมพี่
แต่ละสูตรก็จะแตกต่างกันออกไปนะ
แล้วตบตามทำไม
เออ
คะ
그리고 제가 이 제품을 정말 사랑해요.
แล้วก็กามินชอบตัวนี้มากเลยนะคะเป็นทรีทเมนต์
อ่า
트리트 먼트.
ผมค่ะ
แป๊บนึง
สำหรับคนทำสี
ผมบอกก่อนวันนี้จริงๆเนี่ยคือทีมงานเนี่ยพยายามยัดเยียดให้กูสระหัวมากเลยดีนะเนี่ยไม่มาตั้งไอ้ที่ไม่งั้นมันลำบากมากเลยนะ
ไม่เรามีเตียงสระผมจริงๆเราก็ทำแม่
คือผมมันมีเตียงสระผมแต่ไม่สระวันนี้คือแบบคือผมผมขี้เกียจสระผมอ่ะ
트리 트먼 아, 아 이, 이, 이게 이게 컨디셔너 트리트먼트.
อ่า